สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกับอีกหนึ่ง อี พี นะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะ พี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะพี่นาภาพไม่ชัดภาพเบอร์ พี่โทรหาหนูได้นะคะ พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะ พี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องแล้วนะจ๊ะพี่มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ พี่รายการแรกจะพี่จ๋าจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดปอกไม้ด้ามไม้นะพี่นะเป็นมีดปอกไม้ด้ามไม้จ้ะพี่จ๋านะคะ นี่จ้ะพี่อาความยาวของมีดนะรวมปอกรวมด้ามนะพี่นะอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วพี่อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะมีดรายการจะเป็นของหลวงปู่ทิมพี่จะเป็นทรงปลายแหลมนะใบความยาวอยู่ที่ประมาณห้านิ้วจ้ะพี่นะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะนะคะพี่ มีรอยจานหลวงปู่ทิมอักขระชัดเจนนะพี่นะนี่คือสภาพสันมีดจ้ะพี่จ๋านะคะ อยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากด้วยจ้ะพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะนะคะพี่เป็นมีดของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะนะคะจะมีเขียนอยู่นะหลวงปู่ทิมแล้วก็รอยจานหรือยันอักขระชัดเจนดีนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะคะเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่นะคะตามสภาพนะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอ่าเล่มนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะนะคะพี่เขียนว่ามีดหมอชาตรีนะคะพี่นะคะตามสภาพนะเล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะวัดท่าซุงนะสามห้าพี่ขานะคะ นี่คือสันมีดพี่นะคะ ตามสภาพเลยจ้านะคะพี่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะความยาวเท่าไหร่อันนี้ขออันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่อันนี้หกร้อยบาทพอจะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเนาะหลวงพ่อเดิมพี่นะคะเก่ามากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูเปิดไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเบี้ยแก้จ้ะ เบี้ยแก้นี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเบี้ยแก้เก่านะเขย่า เหมือนมีเสียงกิ่งเนี่ย เหมือนมีเสียงกิ่งอยู่ด้านในพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะสำหรับเบี้ยแก้ส่วนรายการนี้พี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะถือไม้เท้าหรือเปล่า พระงั่งหรือพระปือหรือพระอะไรสักอย่างพี่นะคะ หรือว่าพระทางใดทางหนึ่งไม่รู้ค่ะพี่นะคะ นี่พี่ตามภาพนะ อ่ะอันนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะ นะคะพี่เป็นน่าจะเป็นเนื้อโลหะพี่นะเป็นเนื้อโลหะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะคะพี่นะคะ สภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อ่าเป็นเหรียญเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่นะคะอาปู่เผือกนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะคะ หกร้อยบาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะคะพี่นะคะพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอ่าส่วนรายการนี้พี่สมเด็จ สมเด็จนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอพี่หลังศิวลีนะ หลังศิวลีพี่นะคะพี่แสนดี พี่แสนดีเขามาส่งของแล้วไป บอกว่าเดี๋ยวแม่โอนให้แม่อัดคลิปแป๊บนึง นะคะ จ้ะพี่แป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวแม่โอนให้แป๊บนึง นะจ๊ะพี่อันนี้จะเป็น สมเด็จจ้ะ เป็นสมเด็จนะด้านหลังจะเป็นศิวลีพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้หนูอ่าเป็นสมเด็จเหมือนกันอ่าเป็นงาแกะนะพี่นะเป็นงาแกะสมเด็จอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นสมเด็จเป็นงาแกะนะพี่ค่ะอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่นะคะอยากจะบอกว่าสวยงามมากนะเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าสมเด็จนั่นขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะอยู่ในกรอบพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเก่าไม่รู้ที่นะอันนี้ค่ะพี่ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเสือพี่หลวงพ่ออะไรเอ่ยหนูก็ไม่มั่นใจพี่น้องได้มาสภาพนี้พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะสำหรับเสือตัวนี้นะไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้ออะไรพี่นะคะเนี่ยดูเอาเองนะ นะคะพี่ตามภาพนะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นหลวงพ่อทวดไหมทรงเหมือนหลวงพ่อทวดนะพี่เนาะทรงเหมือนหลวงพ่อทวดน่าจะหลวงพ่อทวดแล้วมั้งคะพี่นะคะ ถ้าเกิดมีเลขต่อนะหนึ่งแปดอะไรเก้าหนึ่งนะพี่นะคะถ้าพูดผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยพี่อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะคะเป็นรูปหล่อทรงเหมือนหลวงพ่อทวดแต่หนูไม่ทราบเนื้อพี่นะหนูไม่ทราบเนื้อพี่นะคะอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่สำหรับรายการนี้สวยงามมากพี่ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะอ่ะหลวงพ่อป่านจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทเหมือนกันพี่เอาตรงพี่อันนี้แปดร้อยบาทเอา แปดร้อยบาทพี่แปดร้อยบาทอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะ ไม่ทราบเนื้อพี่นะคะมีรอยจานด้วยแปดร้อยบาทพี่หนูขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะ อ่ะขี่ไก่ขี่ไก่อันนี้หน่วงหน่วงนะอันนี้เนื้อหนักหน่วงหน่วงหน่อยนึงไม่ใช่เนื้อดินจ้ะพี่ไม่ใช่เนื้อดินนะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะหลวงพ่อป่านขี่ไก่พี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าคุณแผนขี่ไก่พี่คุณแผนขี่ไก่นี่ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะขี่ไก่นะพี่นะเป็นขุนแผนขี่ไก่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาจะเป็นราหูอมจันทร์พี่ราหูอมจันทร์นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานหรือยันเต็มหมดนะคะพี่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อพี่นะคะหกร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการที่เป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าพ่อทวดองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ด้านหน้าก็จะมีหุ้มทองนะพี่นะนะคะอันนี้หกร้อยบาทนะพี่นะเป็นหลวงหลวงพ่อทวดจ้ะเนื้อว่านหรือเปล่าคะพี่หนูก็ดูไม่ค่อยเป็นนะพี่นะหนูก็ดูไม่ค่อยเป็นนะตามสภาพนะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่อารายการนี้พี่จ๋ารูปหล่อโบราณไม่รู้ที่พี่นะคะเขียนว่าสองห้าแล้วก็หนึ่งหกนะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะนี่สวยงามมากพี่นะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่ค่ะพี่นะคะอ่ะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะอันนี้เนื้อเบามากจ้ะพี่นะคะอันเนื้ออันนี้เนื้อเบามากพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อพรหมหรอพ่อพงหรือพ่ออะไรเนี่ยไม่รู้พี่นะคะเนี่ยค่ะดูเองนะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทนะไม่ทราบที่พี่นะคะหนูไม่ทราบที่นะว่าเป็นหลวงพ่อที่ใดพี่ได้มาสภาพนี้พี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าอารายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะวัดหนองกระโดนนะเขียนว่าวัดหนองกระโดนพี่ตามสภาพพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะจิ้งจกพี่จ๋าจิ้งจกก็ห้าร้อยบาทพี่นะคะอยู่ในกรอบไม่รู้ว่าจิ้งจกที่ใดพี่นะคะ <laughs> เหมามาได้นะคะพี่เหมามาได้นะนะคะพี่อ่าพี่พี่ท่านใดที่มองหาจิ้งจกนะที่โทรหาวันนั้นค่ะพี่ขานี่ค่ะหนูได้มาหนึ่งตัวนะพี่นะหนูได้มาหนึ่งตัวจ้ะพี่จ๋ากดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยพี่ตัวนี้ห้าร้อยบาทพี่จิ้งจกอ่ะพระรอดหรือพระคงจ้ะพี่พระรอดหรือพระคงจ้ะพี่จ๋าอ่ะรายการนี้ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะเริ่มพลาสติกเก่าๆพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่เก่ามากสวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้กุมารพี่กุมารหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่ทราบพี่ค่ะไม่ทราบเนาะกุมารนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะเริ่มกรอบพลาสติกจ้ะพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอ่าอันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทเนาะนะคะพี่ตามสภาพนะอันสุดท้ายพี่จ๋าถ้าจะปิดบอกว่าอันสุดท้าย หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่โอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาหนูได้ค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุเจ้าคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า